อ่าสาธุ <coughs> อ่าให้โยมอยู่ดีมีความสุขนะอ่าโยมเงินนี่ไม่ต้องก็ได้นะแต่มาไม่ได้รับเงินนะรับเฉพาะอาหารก็พอให้โยมเป็นขวัญถุงนะอ่าเป็นขวัญถุงเก็บไว้เป็นของขวัญนะของขวัญวันนี้ได้ทำความดีแล้ว อ่าเดี๋ยวโยมจะใส่ใส่ไหม อ่าใส่เลยก็ได้ อ่า อ่าขอขอให้ทุกคนนะมีความสุขมีความเจริญอายุมั่นขวัญยืน
เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งอาโม่แล้ว
อ่าอ่า อ่าไม่เป็นไรไม่ต้องรีบก็ได้
หลวงตามาหลวงพี่มาที่ไหนนะคะ
นะ ก็มาจากเชียงใหม่นะ มามามาตามหาญาติ เนี่ยวันนี้เจอญาติเยอะเลยนะญาติโยมเนี่ยนะญาติโยม
ว่า เหมือนเห็นใน
เยอะ
TikTok นะคะ
เออเออใช่ใช่คนเดียวกันนะ
ค่ะ
อ่าครูบาเฮงนะครูบาเฮงไปติดตามดูใน TikTok ใน Facebook ใน YouTube ได้ เออเป็นแฟนคลับนะ เอฟ ซี ได้นะ เออเป็น เอฟ ซี นะเป็น เอฟ ซี ครูบาเฮงนะ เออมีคนคนรู้จักเยอะนะ